หมุนปัญญาหาโลก ครับพี่น้องครับกลับมาสู่ช่วงที่สามช่วงสุดท้ายของรายการหมุนปัญญาหาโลกครับก็ผ่านพ้นไปในช่วงแรกกับอุมัตมะลักิมะครับเจาะลึกเจาะโลกนะครับและช่วงที่สองคิดความความคิดครับที่เรานั่งคู่กันและมาสุดท้ายตัวนี้ครับผมเหลืออยู่เพียงคนเดียวในช่วงของการอยากเล่าให้ฟังครับเรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ฟังวันนี้เป็นเรื่องราวที่ผมได้พบมาครับจากในหน้าข่าวทั่วโลกที่มันเกิดขึ้นในบางเรื่องบางอย่างที่ผมได้พบมาแล้วก็เอามากบเอามาประกอบกับเรื่องราวของอิสลามครับเอามาให้ท่านพี่น้องได้รับรู้ถึงความเป็นไปในหนังสือที่ผมออกมาใหม่ที่ชื่อว่าทันโลกทันอิสลามครับหนังสือที่ผมใช้โปรยหัวบอกว่าบทพิสูจน์ของโลกถึงการยอมรับต่อพระผู้เป็นเจ้าพี่น้องครับต้องยอมรับนะครับว่า บนโลกใบนี้ครับคนเขาจะแยกความรู้ออกเป็นสองส่วนด้วยกันก็คือเรื่องของโลกกับเรื่องของอิสลามจนกระทั่ง มีมุสลิมนะครับบางส่วนครับกับการที่จะแยกครับเรื่องของสามัญก็ให้อยู่เรื่องของสามัญเรื่องของศาสนาก็ให้อยู่เรื่องของศาสนาซึ่งมันไม่ใช่วิธีคิดที่ถูกต้องตามหลักการของอิสลามเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นความรู้แขนงไหนก็ตามครับสุดท้ายครับพี่น้องครับมันต้องเป็นเรื่องที่จะต้องมีคำตอบจากอิสลามให้กับเราเพราะฉะนั้นเมื่อเราเป็นบ่าวพุทธทาต่อละซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับเราไม่สามารถครับที่จะแยกส่วนครับว่าเรื่องของสามัญก็สามัญเรื่องของอิสลามเรื่องของศาสนาก็เรื่องของศาสนาเพราะเราต้องเป็นคนที่รู้ทั้งสองอย่างทั้งสองโลกรู้ทั้งเรื่องของโลกดุนยาและก็รู้ถึงโลกของอาคิเราะห์ครับ แล้วก็วันนี้ครับที่ผมจะเล่าให้ฟังครับจากหนังสือที่ผมได้ได้ ผมใช้คำพูดผมภูมิใจครับที่จะนำเสนอหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาแล้วก็ในตอนท้ายครับผมจะเปิดสาย ให้ท่านพี่น้องได้โทรศัพท์เข้ามาแสดงความคิดเห็นในเรื่องของความรู้ครับที่เราจะมีอยู่ครับในฐานะของความเป็นผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็จะมอบหนังสือเล่มนี้ให้กับท่านพี่น้องครับประมาณสักสามสายด้วยกันครับ เรื่องในหนังสือเล่มนี้ผม ผมนำนำมาเสนอกับพี่น้องทั้งหมดครับสิบเอ็ดเรื่องด้วยกันครับเรื่องของนมครับคุณค่าหรือค่าคุณครับเรื่องของฟันศรัทธาชนเรื่องของลูกผู้ชายต้องขิดนะครับ เรื่องของคนมีศักดิ์ศรีพี่น้องฟังครับอาจจะเป็นคำที่พ้องเสียงแต่ว่ามันต่างกันในเรื่องของรูปลักษณ์ตัวอักษรครับเรื่องของจมแมลงวันเรื่องของพึ่งพึ่งครับแค่คำว่าพึ่งพึ่งเนี่ยพี่น้องก็ต้องงงและอะไรคือพึ่งพึ่งต้องมาดูในหนังสือครับว่าใช้อักษรตัวไหนใช้สระตัวไหนครับเรื่องของน้ำลายหมาที่ผมไม่ใช้คำว่าน้ำลายสุนัขแต่ใช้คำว่าน้ำลายหมา ว่าด้วยเรื่องของการนอนว่าเรื่องของการโกหกก่อการโกหกครับเรื่องของน้ำใจที่ไหลรินและเรื่องสุดท้ายครับอิกเราะจงอ่านครับทั้งหมดนี้หนาหกสิบหน้าครับแต่ว่าวันนี้ไม่ขายครับพร้อมที่จะมอบให้กับท่านพี่น้อง เรื่องครับผมจะเปรียบเทียบให้เห็นเรื่องของทางโลกทางอิสลามครับกับเรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ท่านพี่น้องฟังในวันนี้ครับเรื่องของนมเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินครับว่าพี่น้องคงจะรู้ดีครับว่า ด้วยกับ สาระวิชาการครับ จากนักวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ให้เห็นว่าเรื่องของนมนั้นมีคุณค่าขนาดไหนครับ เป็นรายงานครับ ผลการศึกษาเสนอในวารสารวิชาการชีววิทยาในอเมริกาครับพบว่าเมื่อลูกดูดนมแม่เนี่ยครับจะทำให้หน่วยประสาทในสมองของแม่เนี่ย จะขับฮอร์โมนจากปลายประสาท และ ออกจากเซลล์ที่เรียกว่าเดนไดรต์ครับ อันเป็นใยประสาทนำเข้า ฮอร์โมนที่ถูกขับออกมาเนี่ยจะช่วยเพิ่มความสามารถในการสื่อสารของหน่วยประสาทขึ้นอย่างมหาศาล ทำให้พ่นลำของฮอร์โมนระเบิดระเบิดออกมาได้อย่างรุนแรง แล้วก็มีเรื่องพิสูจน์อะไรได้บางอย่างครับ คือสองสามีชาวจีนเนี่ยเป็นเจ้าของโรงเรียนฝึกลิงครับพี่ครับดูนะครับนี่คือนี่คือโลกครับโลกโลกโลกเนี่ยโลกในดุนยาเนี่ย สามีภรรยาครับชาวจีนคู่หนึ่งครับเขาเป็นเจ้าของโรงเรียนฝึกลิง เขาใช้วิธีการเลี้ยงลิงให้เหมือนลูกครับโดยให้ลิงเนี่ยนอนอยู่กับเขาแล้วก็ให้ดูดนมจากเต้าของภรรยาครับ ผู้หญิงครับ เอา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 ลิงมานอนด้วยแล้วก็ให้ลิงเนี่ยดูดนมจากเต้าของตัวเอง ปรากฏว่าลิงที่เคยมีนิสัยซุกซนเนี่ยพี่น้องครับ กลับกลายเป็นลิงที่ว่านอนสอนง่าย ครับ ฝึกอะไรให้ก็จะทำก็จะจะยอมทิ้งนิสัยการซุกซนออกไปครับโดยที่ เขาสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงดัดนิสัยลิงครับให้เป็นลิงที่สามารถที่จะเชื่อฟังคำสั่งสอนของเขาและเขาก็ฝึกลิงเนี่ยป้อนให้กับผู้สร้างภาพยนตร์และก็คณะละครสัตว์นี่ครับเป็นกิจการเป็นอาชีพที่สร้างความร่ำรวยให้กับเขาได้พี่น้องครับข้อสังเกตข้อคิดตรงนี้อยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงที่ว่าเขาให้ลิงเนี่ยมาดูดนมจากเต้าของตัวเองลิงจากเคยนิสัยซุกซนเนี่ยกลายเป็นลิงที่ว่านอนสอนง่ายนี่เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ครับพี่น้องผู้ศรัทธาท่านครับนี่คือนี่คือคุณค่าหรือคุณประโยชน์ของน้ำนมครับที่มันพิสูจน์ได้ ในโลกดุนยานี้และอีกหนึ่งบทพิสูจน์ครับ ศาลในแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ตัดสินลงโทษจำคุกหกปีแก่แม่คนหนึ่งครับมีวัยยี่สิบเจ็ดปีครับแม่คนหนึ่งครับอายุยี่สิบเจ็ดปี มีลูกคนหนึ่งครับอายุหกขวบ แล้วก็ถูกศาลตัดสิน ในข้อหาฆาตกรรมคนอื่นโดยไม่เจตนาฆาตกรรมคนอื่นโดยไม่เจตนาไม่ได้ตั้งใจทำครับอันเนื่องจากตัวแม่เนี่ยเสพยาไอซ์ก่อนที่จะให้นมแก่ลูกวัยหกเดือน แล้วก็เป็นเหตุให้ลูกเสียชีวิตเพราะได้รับสารเสพติดเกินขนาดพี่น้องครับเหตุเกิดขึ้นอันเนื่องจากแม่ แม่ครับให้นมลูก แต่ปรากฏว่าก่อนที่แม่จะให้นมลูกเนี่ยแม่ไปเสพยาไอซ์ ทำให้ยาเสพติดเนี่ยมันผสมผสานกับในน้ำนมของแม่เมื่อลูกดูดกินเข้าไปเนี่ยปรากฏว่าทำให้ลูกเนี่ยเสียชีวิตอันเนื่องจากว่า ลูกได้รับสารเสพติดจากการที่แม่เสพยาไอซ์เข้าไปด้วยนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนโลกดุนยาใบนี้อันเนื่องจากนมของแม่ที่ตั้งใจจะให้ลูกได้ดูดกินแต่ปรากฏว่าแม่เนี่ยไปเสพยาไอซ์มาซะก่อน ผลสุดท้ายแม่ต้องติดคุกและถามว่าใครจะดูแลลูกครับ ใครจะเป็นคนที่ให้นมลูกใครที่จะดูแลเลี้ยงลูกใครที่จะป้อนข้าวป้อนอาหารให้กับลูกเพราะแม่ก็ต้องเข้าไปอยู่ในคุกในตาราง อันเนื่องจากว่าแม่ติดยาเสพติดคิดอยู่ตั้งแต่ติดยาเสพติดแล้วแล้วต้องมาผิดข้อที่สองก็คือว่าให้ลูกดูดสารพิษจากน้ำนมของตัวเองเข้าไปสู่ร่างกายทำให้ลูกต้องเสียชีวิตด้วย พี่น้องครับ นี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นบนโลกดุนยาใบนี้ และอีกประการหนึ่งครับ กุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านทารกแรกเกิดครับในฐานะอนุกรรมการมูลนิธิศูนย์นมแม่แห่งประเทศไทยครับได้กล่าวไว้บอกว่า นมแม่เป็นเรื่องสำคัญต่อสุขภาพเด็กไทยซึ่งบางคนเข้าใจผิดว่า นมผงมีประโยชน์มากกว่านมแม่ขีดเส้นใต้ตรงนี้นะครับเป็นความเข้าใจผิดเพราะบางคนเนี่ยครับไปเข้าใจว่านมผงมีประโยชน์มากกว่านมแม่ ทำให้คุณแม่เนี่ยหลงเชื่อแล้วก็หยุดให้นม แก่ลูกครับ ก่อนเวลาอันอันควรทั้งที่จริงแล้วในการให้นมแม่แก่ทารกเนี่ยทำให้เด็กได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์เด็กจะแข็งแรงและลดการ อาการเจ็บป่วยเป็นโรคต่างๆเช่นโรคท้องเสียโรคทางเดินหายใจและโรคภูมิแพ้เป็นต้น หากเด็กกินนมผงมากเกินไปจะส่งผลเสียทำให้เด็กมีระดับ ไอ คิว น้อยกว่าเด็กที่เลี้ยงด้วยนมแม่ สองถึงสิบเอ็ด จุดมีสติปัญญาด้อยกว่าที่ควรจะเป็นป่วยบ่อยเนื่องจากเด็กไม่ได้รับภูมิคุ้มกัน ดังนั้นเด็กควรได้กินนมแม่ครับอย่างเดียวหกเดือนและก็ต่อเนื่องพร้อมอาหารตามวัยที่เหมาะสมจนกระทั่งอายุสองขวบครับพี่นะครับ ประเด็นข้อคิดตรงนี้หนึ่ง เนื่องจากการโฆษณาชวนเชื่อ ทำให้แม่บางคนเข้าใจว่านมผงนั้นมีคุณค่ากว่าน้ำนมมารดาเพราะนมผงเขาจะโฆษณาว่ามีส่วนผสมของสารตัวนั้นตัวนี้ซึ่งมันจะมีค่าค่ากว่าน้ำนมมารดาซึ่งกุมารแพทย์บอกว่าเป็นเรื่องของการเข้าใจผิด เราหลงเชื่อตามคำโฆษณา ตามคำชักชวนที่เขาเรียกว่าโฆษณาชวนเชื่อก็ทำให้แม่หลายคนเข้าใจผิดทางที่ดีแล้วควรจะให้เด็กเนี่ยกินนมแม่ดื่มนมแม่ครับ เพียวๆเลยหกเดือนจนกระทั่งถึงสองขวบซึ่งคำตอบนี้พี่นะครับมันไปสอดคล้องกับเรื่องของที่อัลลอฮ์ได้สั่งไว้ในอัลกุรอานว่า และแม่ต้องให้ลูกของนางดื่มนมสองปีเต็มสำหรับผู้ประสงค์จะให้การดื่มนมจนครบเห็นไหมครับนี่คือเรื่องของทันโลกทันอิสลามครับ โลกบอกไว้อย่างไรครับว่าให้แม่ดื่มนม ให้ลูกดื่มนมจากแม่เนี่ยหกเดือนถึงสองขวบสอดคล้องต่ออิสลามครับว่าอัลลอฮ์สั่งไว้ในอัลกุรอานว่า ให้แม่นั้นให้นมแก่ลูกจนกระทั่งถึงอายุสองขวบ พี่น้องเห็นไหมครับนี่คือทันโลกทันอิสลาม เราอาจจะรู้แค่เพียงด้านเดียวแต่ไม่รู้อีกด้านหนึ่งแต่เมื่อเรารู้ทั้งสองด้านเนี่ยก็เป็นที่ให้เราได้เข้าใจว่าอ๋อโลกพิสูจน์ออกมาแบบนี้ทั้งๆที่อัลลอฮ์บอกไว้ตั้งแต่ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีแล้ว นี่คือเรื่องที่มันเกิดขึ้นครับเรื่องแรกที่ผมนำเอามาเล่าให้ท่านพี่น้องฟัง ให้เห็นว่าโลกใบนี้ครับกำลังมีการพิสูจน์ยอมรับในบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะให้เห็นว่า อิสลามนั้นเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่มีมาก่อนที่นักวิทยาศาสตร์จะได้ค้นพบแต่ปรากฏว่าเราอาจจะไม่รู้เรื่องของอิสลามก็ทำให้เราเนี่ยคิดได้แต่เพียงแค่โลกดุนยานี้เท่านั้นก็เชื่อตามที่หมอบอกตามที่นักวิทยาศาสตร์บอก โดยที่ไม่รู้ว่าอัลลอฮ์บอกว่าอย่างไรแต่พอมารู้ในวันนี้ครับทั้งสองอย่างนั้น มันเป็นเรื่องที่สอดคล้องต้องกันและเป็นเรื่องที่ภูมิใจได้ว่าอิสลามนั้นมีมาก่อน เพียงครับผมจบเรื่องของนมไว้แต่เพียงเท่านี้ มีอีกเรื่องนึงครับที่ผมจะนำพี่น้องไปสู่สิ่งที่ มันเกิดขึ้นแล้วบนโลกใบนี้แต่ว่าพี่น้องครับ ไปดูกันให้ลึกซึ้งว่าอิสลามบอกไว้ยังไงเรื่องก็คืออย่างนี้ครับพี่น้องครับนบีบอกว่าผู้ใดที่รักษาสายสัมพันธ์อันดีกับเครือญาติพระองค์จะทรงรักษาสายสัมพันธ์อันดีกับเขาผู้ใดที่ทำลายมันพระองค์ก็จะทรงทำลายสัมพันธ์ของพระองค์กับผู้นั้นด้วยหมายถึงว่านบีบอกถึงว่าอัลลอฮ์นะครับ อัลลอฮ์บอกว่าผู้ใดนบีบอกผู้ใดที่รักษาสายสัมพันธ์อันดีกับเครือญาติอัลลอฮ์ก็จะทรงรักษาสายสัมพันธ์อันดีกับเขานั่นหมายความว่าส่งเสริมเนี่ยให้เราทำดีกับญาติพี่น้องที่เป็นเครือญาติของเราและผู้ใดที่ทำลายความสัมพันธ์อันดีพระองค์ ก็จะทรงทำลายความสัมพันธ์ กับผู้นั้นด้วยพี่น้องเห็นไหมรักกันกับเครือญาตินะครับอัลลอฮ์ก็รักเราแต่ถ้าเราทำลายความสัมพันธ์อันดีกับเครือญาติอัลลอฮ์ก็ทำลายความสัมพันธ์กับกับเราด้วยหะดีษบทหนึ่งครับ แล้วครับยังมีสิ่งดีๆที่จะเกิดตามมาดังที่นบีบอกว่าผู้ใดที่รักที่จะได้รับริสกีของเขาอย่างกว้างขวาง และอายุยืนหมายถึงว่าอยากจะให้ได้รับริสกีอย่างกว้างขวางอยากที่จะมีอายุยืนก็ให้เขาเชื่อมความสัมพันธ์โดยดีกับเครือญาติของเขาพี่น้องครับ ฟังครับเรื่องราวจากตัวบทจากหะดีษครับว่าใครที่อยากได้รับริสกีอย่างกว้างขวางใครที่อยากจะอายุยืนทุกคนไม่อยากตายครับอยากจะอยู่อยู่นานๆนบีสอนยังไงครับก็ให้มีความสัมพันธ์อันดีกับเครือญาติของเขาพี่น้องครับ นี่คือเรื่องราวในอิสลาม แล้วมาดูครับสิ่งที่โลกค้นพบ มาดูสิ่งที่โลกค้นพบครับ มหาวิทยาลัยบัฟฟาโลในสหรัฐอเมริกาทำการวิจัยในระยะเวลาห้าปีพบว่าเขาวิจัยห้าปีครับครับไม่ใช่น้อยๆเขาวิจัยมาห้าปีค้นพบว่า คนที่มีน้ำใจกับมิตรสหายเพื่อนบ้านหรือญาติ จะช่วยให้สุขภาพดีพี่น้องครับ คนที่มีความสัมพันธ์อันดีมีน้ำใจกับมิตรสหายกับเพื่อนบ้านหรือญาติ จะช่วยให้สุขภาพดีและอายุยืน เนื่องจากการมีน้ำใจจะช่วยป้องกันความเครียด สอดคล้องกับคำที่กล่าวว่าการให้ดีกว่าการรับนอกจากนี้ยังพบว่าคนที่มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือผู้อื่นจะมีอัตราการเสียชีวิตต่ำกว่าผู้ไม่เคยช่วยเหลือใครชัดเจนไหมครับพี่น้องครับ ชัดเจนไหม สิ่งที่นบีบอกไว้ว่าอยากจะมีอายุยืนจากอยากจะมีฤทธิ์ที่กว้างขวางให้ทำดีกับเครือญาติ แล้วก็เขาพิสูจน์มาครับค้นพบวิจัยห้าปีถึงพบค้นพบว่าคนที่มีความสัมพันธ์อันดีมีน้ำใจกับเครือญาติกับเพื่อนบ้าน จะช่วยให้สุขภาพดีและอายุยืนนี่คือเรื่องของทันโลกทันอิสลามครับ ผมจะหยุดเสียงของผมไว้แต่เพียงเท่านี้พี่นะครับถ้าท่านต้องการที่อยากจะเป็นเจ้าของหนังสือเล่มนี้ครับที่ชื่อว่าทันโลกทันอิสลามครับโทรศัพท์เข้ามาในรายการครับพูดคุยกับเราและจะผมจะมอบหนังสือเล่มนี้ให้ศูนย์สองครับเจ็ดสามห้า สี่เก้าสามห้าครับศูนย์สอง เจ็ดสามห้า สี่เก้าสามห้าเป็นหนังสือที่ออกใหม่ครับในราคาขายสี่สิบบาทแต่ว่าท่านที่โทรเข้ามาครับ เสียค่าโทรศัพท์แค่เพียงสามบาทศูนย์สอง เจ็ดสามห้า สี่เก้าสามห้าท่านจะได้เป็นหนังสือเป็นเจ้าของหนังสือเล่มนี้อย่าโทรมาแค่เพียงบอกว่าอยากได้หนังสือขอเป็นขอขอหนังสืออย่าพี่นะครับขอให้โทรมาแสดงความคิดถึงเรื่องของความรู้ทั้งสามัญและความรู้ทั้งทั้งศาสนาความรู้ในดุนยาและความรู้ในอาคิเราะห์ครับท่านจะมีความคิดเห็นอย่างไร ในตัวของท่านเองหรือจากเรื่องราวที่ผมเล่าให้ท่านฟังเชิญครับพี่นะครับถ้าท่านอยากที่จะได้เป็นเจ้าของหนังสือเล่มนี้โดยที่ไม่ต้องเสียสตางค์ครับเสียค่าโทรศัพท์ที่จะโทรเข้ามาที่ศูนย์สอง เจ็ดสามห้า สี่เก้าสามห้าครับท่านจะได้เป็นเจ้าของหนังสือเล่มนี้ครับผมสลามอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามค่ะ
ครับพี่น้องจากที่ไหนครับ
จากกรุงเทพค่ะ
ครับเชิญครับท่านจะอยากจะพูดคุยอะไรเชิญเลยครับผม
เอ่อจริงๆแล้วอ่ะชอบรายการ White Channel มากเลยนะคะ
ครับผม
เพราะว่ามีทั้งสาระความรู้แล้วก็มี ความทันสมัยอะนะคะ
ครับผม
คือมันทำให้เราสะท้อนเห็นถึงว่าเราสามารถทันสมัยได้ด้วย
อืม
แล้วก็อยู่ในหนทางของอัลเลาะห์ได้ด้วย
ครับผมครับผม
ซึ่งใครว่าเออมุสลิมเชยหรือว่าไม่ทันสมัยมาดูช่องเนี้ยไม่จริงเลยค่ะ
อือฮึครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างลงตัวมากเลยค่ะ
อือฮึครับ
ค่ะแล้วหนังสือที่ฟังอยู่แล้วเนี่ยก็โอ้โหแบบ
แล้วก็
ทึ่งในในในคัมภีร์กุรอานนะนะคะ
ฮะครับ
คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ที่ในกุรอานมีอ่ะเพราะว่าดิฉันอ่ะเป็นเป็นโมรับคือไม่ได้เป็นมุสลิมดั้งเดิม
อ๋อ ครับ
ความรู้ในเกี่ยวกับเรื่องศาสนาหรืออะไรอ่ะบอกตามตรงเลยว่าน้อยบ้างแต่ก็พยายามศึกษาดูนะคะ
อืม โอ้งั้นดีเลยดีเลยถามนิดนึงว่าความรู้ในสมัยที่ตัวเองเป็นมุอัลลัฟเนี่ยพอเข้ามาศึกษาอิสลามมารู้ในสิ่งที่เป็นอิสลามเนี่ยเปรียบเทียบชีวิตของตัวเองได้ยังไงครับวันที่ไม่รู้จักอิสลามกับวันที่หลังได้ได้รู้จักอิสลามแล้วเนี่ยคิดคิดว่าชีวิตของตัวเองมันเป็นยังไงบ้างครับ
คือเมื่อก่อนน่ะนะคะ ตอนที่เราเป็น อืม ศาสนาพุทธอะนะคะ
ครับผม
อ่า ก็คือในในความเชื่อของเราอะ เราก็จะเชื่อหลากหลาย อ่า มีเชื่อนั่นเชื่อนี่เชื่ออะไรทุกสิ่งทุกอย่างเลยอะนะ
ครับครับ
แต่พอเราเราเข้ามานับถือศาสนาอิสลามอะ เรารู้ว่าเรามีอัลเลาะห์องค์เดียวเราเชื่อเชื่อในสิ่งเดียว
ครับผม
แล้วมันทำให้ชีวิตเราอะไม่หักเห
ครับ
อย่างเช่นทุกวันนี้เรารักสามี เราก็บอกตัวเองว่าเออเรารักเพื่ออัลเลาะห์
อ่าฮะ
วันหนึ่งอะสามีไปทำอะไรที่ทำให้เราเสียใจหรือทำให้เราทุกข์ใจอะ
ครับ
หรือแม้แต่ไม่รักเราอะเราก็ไม่เสียใจ เพราะเป้าหมายของเราก็คือเรารักสามีเพื่ออัลเลาะห์เพื่อให้อัลเลาะห์รักเราแค่แค่นั้นเอง
อือฮึ อ่าฮะ ครับ
แต่ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยที่เราอยู่ศาสนาพุทธเนี่ยบางทีเรา เอ่อก็คือเรามาแต่งงานครั้งที่สองนะคะ
ครับ
คือครั้งแรกตอนนั้นเวลาเรามีปัญหากับสามีเนี่ยเราทะเลาะปุ๊บเนี่ยเราก็จะเสียใจเราก็จะฟูมฟาย
อือฮึ
เราก็จะตีโพยตีพายว่าเออทำไมเขาไม่รักเราอะไรเงี้ยเราทุ่มเทเราอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้ว่าการที่เราทำอ่ะเพื่ออัลเลาะห์อ่ะ
ครับ อือฮึ
มันเป็นความสุขทางใจที่เราประเมินค่าไม่ได้
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราเราไม่เข้าใจอัลเลาะห์เราไม่เข้าใจศาสนาอิสลามเนี่ยมันทำให้รู้ว่าความสุขที่เราเห็นเห็นอยู่อ่ะมันเป็นความสุขจอมปลอม
ครับ
มันเป็นความสุขที่เราต้องรับสิ่งตอบแทนจากคนอื่นอะไรเงี้ยแต่เราพอมารับอิสลามปุ๊บมันเป็นความสุขที่อัลเลาะห์ให้อ่ะเราเชื่อว่าเราทำแล้วเนี่ยอัลเลาะห์ให้แน่นอน
อืม อือฮึครับ
แล้วมันทำให้เราแบบมุ่งมั่นที่เราอยากจะทำที่เราอยากจะเรียนรู้ต่อไปค่ะ
ครับโอ้โหดีใจด้วยนะครับผมว่าสามีนี่เป็นคนที่โชคดีครับที่ได้เอ่อได้ได้เธอมาเป็นมาเป็นภรรยานะ
อัลฮัมดุลิลละห์ค่ะ
ครับผมครับครับมีลูกกี่คนครับ
อ่ามีมีกับสามีคนปัจจุบันนี้สองคนแล้วก็มีลูกติดมาหนึ่งคนแต่ก็คือเขายังยังไม่เข้าใจนะเป็นเพราะว่าเราด้วยค่ะเพราะตอนนั้นเราเรายังไม่มีความรู้เรื่องศาสนา
อืม ครับครับ อือฮึ
คือไม่สามารถที่จะพาเขามาได้แต่ก็ได้ดูอาขอนะคะ
อือฮึ
ว่าเราเมตตาเขาให้วันหนึ่งเขาให้เข้าใจเหมือนที่เราเข้าใจค่ะ
ก็ขอให้ให้ไวท์แชนแนลเป็นสื่อที่จะทำพาให้เข้าสู่ความเข้าใจได้นะครับ
อัลฮัมดุลิลละห์ค่ะ
ครับนะครับขอและเมตตาต่อครอบครัวนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับครับแล้วยังไงให้ชื่อที่อยู่ไว้เดี๋ยวจะส่งหนังสือไปให้นะครับ
จะจะละเลาะห์รอนค่ะ ได้ค่ะ
ครับแล้วอ่านแล้วถ้าเกิดยังไงจะวิพากษ์วิจารณ์ก็โทรกลับมาคุยกันได้นะฮะ
ได้ค่ะ
ครับครับขอรับตอบแทนความดีนะครับ
ค่ะสลามอะลัยกุมค่ะ
ครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับที่นี่เป็นสายแรกครับที่โทรมาแล้วก็ได้เป็นเจ้าของหนังสือเล่มนี้ไปครับทันโลกทันอิสลามครับแต่ว่าข้อคิดจากเธอพี่นะครับน่าสนใจทีเดียวเพราะว่าเธอเป็นมุอัลลัฟครับเคยอยู่ในศาสนาหนึ่งครับและเมื่อเปลี่ยนมาสู่อีกศาสนาหนึ่งมันมีข้อเปรียบเทียบชีวิตของเธอได้ครับว่าก่อนที่เธอจะรู้จักอิสลามเธอเป็นเช่นไรและหลังจากที่เธอได้รู้จักอิสลามและเธอเปลี่ยนแปลงไปเช่นไรครับนี่คือข้อคิดจากคนที่เข้าสู่อิสลามครับครับก็มันเป็นข้อคิดสำหรับเราด้วยครับเป็นสายมีสายสดเข้ามาครับเชิญครับว่าเราเป็นมุสลิมเดิมอยู่ครับเราเข้าใจลึกซึ้งต่ออิสลามขนาดไหนครับผมอัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามค่ะ
ครับพี่น้องจากที่ไหนครับ
จากกรุงเทพค่ะ
ครับยินดีครับพี่น้องครับเชิญครับผมอยากจะพูดคุยเราเชิญเลยครับผม
ก็อยากแสดงความคิดเห็นว่า เอ่อ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น เอ่อ ในชีวิตประจำวันของเราที่เราใช้อยู่เนี่ย
ครับ
ถ้าเราใช้บทนำบทที่เป็นบทนำบทสอนของอัลกุรอาน หรือตามแนวทางของซุนนะห์เนี่ย
ครับ
เราจะรู้สึกว่าการดำเนินชีวิตของเรามันไม่ได้ยากเย็น มันไม่ได้ลำบาก ถึงเราจะประสบปัญหาอะไรที่มันยากลำบาก
อืม
ถึงกับขั้นน้ำตาตกหรือว่าร้องไห้เนี่ย ถ้าเราหันเข้าไปหาอัลเลาะห์เนี่ย เราจะรู้สึกว่ามันโปร่ง มันโล่ง แล้วมันก็สบาย
อืม ครับ
มันพึ่งใครไม่ได้นอกจากพระองค์อย่างเดียว
พูดนี่เหมือนกับจะตัวตัวเองจะเคยเจอปัญหานี้มาไหมครับ
เจอค่ะ เจอ
อืมครับ
มันประสบ แต่ว่ามันก็คือบางสิ่งบางอย่างที่เราคิด
อืม
อ้าว อย่างสมมติว่าให้ทำดีกว่าพี่กับน้องนี่นะคะอาจารย์
อือฮึครับ
บาง บางทีเราทำแล้วเขาก็ไม่เห็น
อืมอืมครับครับครับ
ทำพอเขาไม่เห็นแล้วเราก็จะรู้สึกเสียใจ
อ่าครับครับ
พอพอเรารู้สึกเสียใจมันก็จะ มันก็จะเกิดอาการโรคหลายอย่าง
อืมครับ
แต่นี้แต่ถ้าเรามุ่งมั่นอยู่ว่าถ้าเราทำไปโดยที่เราไม่ต้องสนใจว่าเราจะได้สิ่งตอบแทนหรือไม่
ครับ
หรืออะไรก็แล้วแต่หวังจากองค์อัลลอฮ์อย่างเดียวตามแนวทางอย่างเดียวเนี่ย
ครับ
มันจะทำให้เรารู้สึกว่ามัน มันไม่สิ้นหวังจนเกินไป
ครับครับนี่นี่
มันทำให้เรามีกำลังใจขึ้น
นี่ประสบการณ์โดยตรงที่เราได้รับรู้เลยครับว่าการที่เราพึ่งใครไม่ได้แล้วแต่สามารถที่จะพึ่งต่ออัลเลาะห์ได้อย่างอย่างดีทีเดียวเลยครับ
ใช่ค่ะใช่
เป็นประสบการณ์โดยตรงเลยนะครับผม
ค่ะถึงมันจะช้า ถึงมันจะไม่เห็นว่าเป็นรูปธรรม แต่มันก็เป็นนามธรรมในจิตใจของเรา
อืมครับครับ
มันทำให้หัวใจของเรา เอ่อ โปร่ง แล้วก็ทำให้เรามีความคิดที่ ที่มัน ที่มันไม่ ไม่ติดขัด ที่มันไม่ ไม่เสียใจ ที่มันไม่น้อยใจ
ครับครับ
มันก็มีบ้างนะคะ ทุกคนปุถุชนธรรมดา
อ่าครับครับผม
ใช่ไหมคะ ที่ว่ามันทำไปแล้วเรารู้สึกว่า
ครับ
เอ๊ะ ทำไมเรา เอ่อ ผลตอบแทนมันช้า ทำให้หัวใจเรามันบอกไม่ถูก แต่ถ้าเรายึดจริงๆแล้วมันก็ช่วยได้
ครับ
มากๆ
ครับ
เท่าที่ฟังดูอยู่แม้แต่คนที่ประสบปัญหาหรือว่าร่างกายทุกพลภาพหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ถ้าเราคิดว่าเรานี่ยังดีกว่าเขา
อือฮึ ครับผมครับ
เรามองกลับไปที่เขา ทรมานมากกับเราเนี่ยเรามีกำลังใจ
อ่าครับผม
แต่ถ้าเรามองที่เขาก็เลิศหรูฟู่ฟ้าเกินไปเราก็จะรู้สึกอิจฉา
ครับดีใจด้วยครับดีใจด้วยที่
มันทำให้ร้อนเนี่ย
ครับดีใจด้วยที่ได้พบกับทางนำครับ
ค่ะค่ะ
ทีมงานจะไม่ได้ขอเบอร์ช่วยช่วยแจ้งเบอร์โทรศัพท์โทรกลับด้วยครับผม
ค่ะค่ะ
ครับเบอร์อะไรครับผม
ขาประจำค่ะขาประจำ
ครับครับผมซัมเลกุม
อะลัยกุมุสสลามค่ะ
ครับผมนี่คืออีกสายหนึ่งครับที่พูดจากประสบการณ์ตรงของตัวเองเลยครับว่า ว่ามีปัญหาชีวิตครับหันหน้าไปพึ่งใครก็ไม่ได้สุดท้ายครับพบทางนำแต่เราก็ทำให้ตัวเองสบายใจและก็อยู่ได้กับสังคมนี้ไม่ว่าจะเป็นข้อขัดแย้งหรือจะเป็นอะไรก็สุดแล้วแต่ครับสามารถที่จะเผชิญกับปัญหาได้เป็นอย่างดีครับขออีกสายครับพี่ครับผมอยากแจกหนังสือครับเพื่อให้พี่น้องได้ไปอ่านกันครับขออีกสายครับศูนย์ สอง เจ็ด สาม ห้า สี่ เก้า สาม ห้าเป็นสายสุดท้ายของรายการในวันนี้ครับถ้าท่านสนใจครับอยากจะเป็นเจ้าของหนังสือโดยที่ไม่ต้องเสียสตางค์ครับไม่ต้องไปหาซื้อด้วยเราจะส่งไปให้ถึงบ้านเลยครับขออีกสายหนึ่งที่จะโทรเข้ามาพูดคุยครับเหมือนกับสองสายแรกที่โทรเข้ามาเป็นประโยชน์อย่างมากครับ มุสลิมทั้งสองสายเลยมีมุสลิมสักสายหนึ่งไหมหรือจะเป็นใครก็ได้ครับโทรเข้ามาครับในช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้แล้วที่จริงผมมีเรื่องที่จะเล่าให้ฟังเยอะแต่ว่าเอาขอเป็นตัวอย่างแค่สองเรื่องครับมีสายสดเชิญครับผมเป็นสายสุดท้ายของรายการในวันนี้ครับ สลามอะลัยกุม
อัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมสลามครับพี่น้องจากที่ไหนครับ
อ๋อจากเชียงใหม่ค่ะ
อ่ายินดีเข้ามาครับเชิญเลยครับผมอากาศหนาวไหมครับเชียงใหม่
วะอะลัยกุม วะอะลัยกุมสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์หนาวมากค่ะอาจารย์คะ
เลยอ๋อครับ
ฮาวาค่ะ
อ่ายินดีด้วยฮาวาครับจากพระประแดงไปสู่เชียงใหม่นะ
เออเสียดายฮาวาไม่ได้ชวนอาจารย์มาทานอาหารที่บ้านนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรอินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้า
อืมแต่ว่ามีที่ที่โทรมาเนี่ยเพราะว่า
ครับ อืม
เออเพราะว่าคือทนมาอยู่ที่เชียงใหม่เพราะต้องการให้หลานเป็นอิสลามอะค่ะ
อ่ะฮะครับผมโอ้ดีใจมากครับฮะ
เออเพราะว่าทน ความลำบากความทุกอย่าง
อ่ะฮะ
เพราะว่าสักวันนึงเราต้องได้ให้เขาอะค่ะ
ครับ
ค่ะ ทนจนจนกว่าจะเราจะรับอิสลามอะค่ะ
ก็ฮาวาก็ก็นะมีความตั้งใจดีแล้วก็ขอให้ให้พยายามนะฮาวาพยายามแล้วก็ ฮาวาบอกว่า ทนต่อความยากลำบากเพื่อจะให้เราเนี่ย รู้จักอิสลาม
ใช่ค่ะ
นะ
ใช่ค่ะ
ก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดฮาวานะทำหน้าที่ให้ดีสุดแล้วเดี๋ยวได้รับหนังสือเล่มนี้ไปเนี่ยลองเอาไปอ่านให้เขาฟังนะให้อ่านให้เขาฟังแล้วก็บอกถึงความรู้สึกของตัวเองว่าที่มาอยู่ตรงนี้
ค่ะค่ะ
ลำบากแต่ว่ายอมที่จะลำบากเพื่อเพื่ออะไรก็บอกเขาแล้วกัน
ค่ะ
นะ
ค่ะ
สภาพสังคมที่นั่นเป็นยังไงบ้าง
คนหนาวมากค่ะตั้งแต่ทำงานเนี่ยพอดีตอนนี้พอดี
แล้วก็บรรยากาศบรรยากาศของอิสลามครับกับหมู่บ้านที่อยู่เป็นไงครับ
อ๋อแถวนี้เขาคือเขาก็มีหมาเมียแต่ว่าเขาไม่ค่อยจะคุมศีรษะนะคะ
อือฮึ เอ
อ่าเชียงใหม่ไม่ค่อย่จะคุมศีรษะนะคะ
ออยู่ อยู่ใกล้มัสยิดไหม
ใกล้ค่ะใกล้ช้างคลานค่ะ
ใกล้ข้างๆเขาว่าหลานผู้หญิงผู้ชายครับ
โอ้หลานผู้หญิงสามคนเลยค่ะ
เดี๋ยว
แล้วคือว่าน้องสะใภ้เป็นเป็นนำเข้าอะค่ะก็เลยแบบว่าไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วน้องชายเราเป็นคนอีหมาน้อยอะค่ะ
เออ ก็
เราก็ต้องอดทนตรงนั้น
ก็ฮาวาก็ดีแล้วที่เสียสละความสุขของตัวเองไปอยู่เพื่อจะดูแล ครอบครัวของเขานะก็ขอให้ฮาวาตั้งใจให้ดีแล้วก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแล้วก็ขอแล้วได้ฮิดายะห์ให้เขาได้พบกับความ
อันนำเป็นละค่ะ
นะนะ
อันนำเป็นละค่ะ
อ่าโอเคเดี๋ยวจะส่งหนังสือฮาวาให้ที่ที่อยู่ไว้ด้วยนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
อ่า ครับผม ครับผมแล้วคุ้มครองครับผมสลามอะลัยกุม
วะอะลัยกุมสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับ เปิดเผยมาอีกสายหนึ่งครับบอกว่าที่ตัวเองในฮาวาเนี่ยอยู่พระประแดงครับมีใช้ชีวิตก็ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรแต่ว่ายอมที่จะอพยพตัวเองไปอยู่เชียงใหม่เพื่อที่จะไปดูหลานของตัวเองครับที่แม่เป็นมุอัลลัฟครับ เพื่อที่ให้หลานนั้นอยู่ในคันลองของอิสลามนี่คือความเสียสละของญาติพี่น้องครับเห็นไหมครับว่า ความเสียสละของคนที่รักลูกรักหลานของตัวเองครับสูงส่งขนาดไหนถ้าหลานได้ชมรายการนี้ก็อยากจะให้รู้ถึงความรู้สึกของของของพี่บ้านนะอาหรือว่าพ่อแม่ครับที่มีลูกก็รักและก็ห่วงใยในตัวลูกก็อยากให้ลูกทุกคนนะครับเห็นหัวอกของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่บ้างครับนี่คือเรื่อง หมุนปัญญาหาโลกในช่วงอยากเล่าให้ฟังครับวันนี้ก็คงพูดคุยกับท่านพี่น้องแต่เพียงเท่านี้ครับขอให้ทุกท่านทุกครอบครัวครับประสบความสำเร็จในฐานะของความเป็นบ่าวผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและขอให้ได้รับความดีงามได้รับความเมตตาการตอบแทนที่ดีโดยทั่วกันครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์